สวัสดีครับ ผมควายเฒ่า ขออนุญาตทำเล่นบ้างเอาอย่างครู นิราศปราณบุรี ควายเฒ่าทำลำนำคำเสนอ ตามประสากระสันคันคะเยอ เพียงบำเรออารมณ์ด้วยคมคำ สิ้นฤดูฝนครันออกพรรษา คะนึงหาตากลมเจ้าคมขำ ต้องร้างลาธานีบุรีรัมย์ ไปประจำยังกรุปราณบุรี ส่งทหารผลัดสองเสร็จต้องจาก อัปภาคอาภัพโถมทับพี่ อยู่อึดอัดอุดอู้ไม่สู้ดี ด้วยไม่มีเล่ห์ลิ้นละมุนเลีย ทนรับราชการทำงานหลวง มานานล่วงจนอกกระปรกกระเปรี้ย รบราวีดีชั่วอยู่นัวเนีย เกิดอ่อนเพลียพรั่นพัวในหัวใจ เห็นข้าราชการสันดานโกง คนยังโค้งขวับขวับคำนับไหว้ งบประมาณชาติงับกันฉับไว ยิ่งยิ่งใหญ่เย่อหยิ่งก็ยิ่งเลว คนหิริอย่างเราไม่เอาอย่าง ขอเลือกทางห่างจากปล่องปากเหว ขอรอดขึ้นจากร่องผ่านปล่องเปลว เคียนสะเอวด้วยผ้าขม้าครู เดือนยี่ขึ้นสามค่ำได้คำสั่ง ขนหีบลังขึ้นรถกระบะหรู ได้ฤกษ์เวลาจรหมาหอนกรู เหมือนมันรู้ว่าพี่จะหนีลา อกสะทกสะท้อนหมาหอนโหย น้ำตาโรยร้าวรอนอาวรณ์หมา จึงถวายอนุโมทนา ส่งบาทาถีบถองไปสองที ถึงนางรองมองทางอ้างว้างหวั่น แสนโศกสันต์ทรวงโทรมถึงโฉมศรี เจ้าอย่าขุ่นเคืองข้องหมองฤดี แน่งนารีเป็นเอกในอกเรียม ไม่เป็นสองรองอย่างชื่อนางรอง ยกให้น้องเป็นหนึ่งมิพึงเหนียม หากเอานางรองเปรียบขึ้นเทียบเทียม เจ้างามเปี่ยมเปล่งปรางกว่านางรอง ถึงหนองกี่พี่ฝืนกลั้นกลืนกล้ำ หนองบึงน้ำถิ่นนี้มีกี่หนอง คิดถึงรักหนักอกวิตกตรอง อกพี่หมองหนองกรัดเต็มอัตรา ถูกหนามรักปักติดจิตบ่อยๆ เหนื่อยต้องคอยบ่งรักเจ็บนักหนา มีกี่รักกี่รักก็หักคา ไร้ผู้มาบำบัดหนองกรัดใน ที่สองข้างทางของเมืองหนองกี่ รายทางมีเรียงรายร้านขายไก่ เขาย่างปิ้งปรุงกันฟุ้งควันไฟ ตลบไปทั้งร้านด้วยม่านควัน ไก่เอ๋ยหน้าอนาถเขาปาดแผ่ เหมือนดังแม่หน้าหยกแผ่อกฉัน ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แพร่พันธุ์ กลับกีดกันเกรี้ยวกราดสวาทวาย ถึงถิ่นหนองบุญมากบุญหลากเหลือ กล่าวถึงเนื้อถ้อยนามเปลี่ยนความหมาย หนองน้ำต้นบุญนาคขึ้นมากมาย มากลับกลายด้วยบุญท่านหนุนนำ บุญจากหลวงพ่อคูณเพิ่มพูนพา แรงศรัทธาสาธุอุปถัมภ์ ท่านสละทรัพย์มอบเป็นกอบเป็นกำ จัดสร้างทำศูนย์ราชการไทย ช่วยประหยัดเงินทองทรัพย์ของชาติ หลายล้านบาทหลวงพ่อพอใจให้ นับเป็นบุญมากแสนกว่าแดนใด จึงเปลี่ยนใหม่จากนาคเป็นมากเอย ถึงโชคชัยพี่ไร้ซึ่งชัยโชค วิปโยคทุกข์ยากไม่อยากเผย เป็นอาภัพอับหวังจนจังเลย จะใคร่เชยชื่นสุคนธ์ก็จนใจ ก่อนนี้หรือชื่อนามคามกระโทก คือการโยกกระด้งกระตุกไหว ข้าวจากครกมองฝัดสะบัดไกว ตะโพกไหล่กระดกกระทกตาม เป็นอาการร่อนกากออกจากข้าว เล่นเอาชาวเมืองกรุงสะดุ้งหวาม ใช้อำนาจดื้อๆ เปลี่ยนชื่อนาม จากชื่อคามกระโทกเป็นโชคชัย ตัวอย่างบ้านหัวควายระคายโสต พื้นบ้านโจทก์เรียกหัวคะรวยไข ศัพท์สำเนียงอีสานสะท้านใจ จึงเปลี่ยนให้เป็นศีรษะกระบือ ถึงเมืองปักธงชัยฝืนใจหัก โอ้ว่ารักปักไว้ตรงใจหรือ จะประคับประคองด้วยสองมือ เอารักซื่อปักลงให้ตรงใจ มาถึงทางร่วมที่เขตสีคิ้ว รถแล่นลิ่วหลายหลากลากไถล ขับแทรกแซงแข่งขันแย่งกันไป จี้ตูดไล่แล่นปาดอนาถทรวง ถนนมิตรภาพที่ราบสูง รถลากจูงแล่นขวางเส้นทางหลวง ทุกเลนแล่นทุกลู่ตีคู่ควง สะบัดพ่วงพล่านพรุกไปทุกเลน อีกประเภทหนึ่ง เฮ้อ มอเตอร์ไซค์ บรรดาพี่บิ๊กไบค์ก็ใช่เล่น ปรู๊ดปราดปาดไปหมดไร้กฎเกณฑ์ ทำเหมือนเดนนรกน่าตกใจ ผ่านลำตะคองกรากกลายปากช่อง เดิมเป็นร่องโขดเขินเนินสไล จากที่ราบสูงตรงเข้าพงไพร ชื่อดงพญาไฟสมัยโน้น เป็นลำเนาเขาใหญ่ ชุมไข้ป่า สัตว์เขี้ยวงาดาดาษเที่ยวผาดโผน เสือหมีช้างกระทิงวิ่งกระโจน ลิงทโมนขโมดสมิงพราย จากอีสานแดนไกลสู่ไทยกลาง คนเดินทางเกินนับลาลับหาย พ้นดงหนาป่ากว้างล้มวางวาย เจ็บป่วยตายตรงแหล่งมีแร้งรอ แม้ใครไม่เท่งทึงกลับถึงบ้าน ยังซมซานซ่านหาพึ่งยาหมอ ไข้ป่ามาลาเรียคงเคลียคลอ เชื้อติดต่อตื้นตันตราบวันตาย พอดงพญาไฟสมัยวิทย์ ถนนมิตรภาพขึ้นฉาบฉาย เวทมนต์ป่าอาถรรพ์ก็พลันคลาย สูญสลายด้วยฤทธิ์วิทยา ผีโพรงโขงขโมดในโขดเขิน หลีกลี้ความเจริญเผ่นถลา บังเกิดความปลอดภัยคนไปมา จึงได้นามใหม่ว่าพญาเย็น ถึงกลางดงพงพฤกษ์สะอึกอก ขวัญพี่ตกไปไหนหาไม่เห็น โอ้ขวัญเอ๋ยขวัญมาอย่าลาเร้น ไปหลงเล่นอ้างว้างอยู่กลางดง หากชะแล่มแจ่มจันทร์พบขวัญพี่ วานคนดีกรุณานำมาส่ง จะตอบแทนด้วยแหวนเพชรสักเจ็ดวง จารึกลงอักขราคำว่ารัก ถึงมวกเหล็กรถตรงพุ่งลงลาด สายตากวาดสองข้างทางประจักษ์ ร้านของฝากมากมายคนทายทัก ลือชื่อนักนมดีกะหรี่ดัง เขาทำฟาร์มใหญ่โตเลี้ยงโคนม ถังกลมๆ วางรายเรียงหลายถัง สาวมวกเหล็กทรงล้นกะละมัง แม่ร้อยชั่งเอวกลมล้วนนมโต คิดอิจฉาชายพวกหนุ่มมวกเหล็ก มีหม่อมเล็กน่ารักเสียอักโข นึกนึกจินตนาประสาโซ อยากเป็นโคพ่อพันธุ์สักวันเอย ถึงทับกวางหมางหมองถึงห้องหับ ต้องทิ้งทัพลับลานิจจาเอ๋ย เป็นคนจรหมอนหนุนไม่คุ้นเคย จึงร้างเลยนิราศสวาทนาง ทับมุงด้วยแฝกหญ้าฝาไม้ไผ่ ดงพงไพรรกเรื้อถิ่นเสือสาง คงอุดมน่าดูด้วยหมู่กวาง คนเดินทางสร้างไว้หรือไรกัน ถึงแก่งคอย คอยแลชะแง้หา โฉมสุดาดวงใจนางในฝัน คิดถึงเรื่องเล่าขานเนิ่นนานครัน แร้งนับพันนั้นหนาที่มาคอย ไม่ได้รอคอยโลมโฉมสวาท แต่คอยฟาดเนื้อมนุษย์ที่สุดหรอย เฝ้าชะแง้แลมองแลล่องรอย คนทยอยจากดอนมานอนตาย แก่งคอยดอนตอนนี้ไม่มีแร้ง มีแต่แหล่งโรงปูนเพิ่มพูนหลาย ฝุ่นปูนในอากาศเกลื่อนกระจาย อันตรายเหลือล้ำการทำปูน ถึงสระบุรีเมืองมีสระ พอคืนวันผันผละพาสะสูญ เรียกสระบุรีทวีคูณ ทิ้งเค้ามูลเก่าสิ้นไม่ยินยน มีสิ่งใดดำรงคงเสถียร ชื่อยังเพี้ยนเปลี่ยนแปลงหลายแห่งหน แล้วประสาอะไรกับใจคน จะไม่วนเวียนบิดอนิจจัง มีพบมีพรากพลัดตามปัจจัย เอาอะไรไหนมีเป็นที่หวัง ที่รักล้นฤดีว่าจีรัง กลับมาชังให้ช้ำน้ำตากระเซ็น ถึงบ้านถิ่นหินกองจ้องมองหา กองศิลาอยู่ไหนหาไม่เห็น เขาเอาเขาน้อยมาวางประเด็น เขามองเป็นเหมือนว่าหินมากอง ถึงหนองแคแลทางอ้างว้างอก หวั่นวิตกจิตตนทุกข์หม่นหมอง แม้ใครในโลกาไม่มามอง ขอเพียงน้องแก้วตาเจ้ามาแล แต่นี่หรือกระไรหนอใจเจ้า คอยแต่เอาแต่ใจไม่แยแส เจ้าเหงางอดขอดค่อนทำดอนแคร์ เล่นงอแงไม่สนใจคนง้อ ถึงวังน้อยน้อยใจในวาสนา ญาติกาเอื้อเฟื้อไม่เหลือหรอ กระทั่งคนรักใคร่นะใจคอ กลับมาก่อทิฐิอริกัน ด้วยไม่มีเวียงวังทั้งน้อยใหญ่ จนยากไร้ไม่เปรมเกษมสันต์ ถึงรับราชการมานานครัน ก็แค่ชั้นผู้น้อยต่ำต้อยนัก เป็นกระจอกต๊อกต๋อยนึกน้อยหน้า หรือจะกล้าปรากฏอวดยศศักดิ์ ฤกษ์ชะตาชาตะอัปลักษณ์ ระเหินระหกตกคลักเข้าปักโคลน รถราสารพันเบียดกันแน่น เข้าวงแหวนตะวันตกเลี้ยวผกโผน บางคันขับสุภาพบ้างหยาบโลน กู่ตะโกนกล่าวหาร้องด่าทอ กล้องบันทึกถ่ายโชว์ออกโซเชียล คิดขับเคี่ยวว่าตัวนั้นหัวหมอ คนดูคลิปก็เผลอเม้นเอออ เป็นบ้าบอข้อความไปตามกัน บ้างก็รีบเร่งบึ่งตะบึงจร คงเร่งร้อนรีบจะไปสวรรค์ ปาดซ้ายทีขวาทีตะบี้ตะบัน แทรกกระชั้นชอนไชแม้ไหล่ทาง อ้าว ถึงสามโคกแล้วครับ เห็นป้ายนามสามโคกใจโยกคลอน โคกบังออนเจ้าเอยเขาเอ่ยอ้าง ชื่อเชอรี่สามโคกตะโพกกลาง อลางช่างอลึงชึงตะลึงชม ถึงเชอรี่จะงามถึงสามโคก ถึงสามโลกเอออวยว่าสวยสม แต่โฉลกโคกที่พี่นิยม ต้องอารมณ์งมโงกมีโคกเดียว ถึงถิ่นลาดหลุมแก้วไม่แคล้วกลุ้ม พี่ตกหลุมแก้วแก่นรักแน่นเหนียว ใจถูกคมแก้วบาดเลือดสาดเชียว แก้วไม่เหลียวมาแลดูแผลใจ พี่หลงลงหลุมลาดหากพลาดม้วย วานน้องช่วยฝังกลบหลุมศพให้ หากแม้นแก้วแววตาสิ้นอาลัย ช่วยโทรไปเรียกปอเต็กตึงมา ถึงบางเลนแลล้นเหล่าคนงาน โฉมสักครานสาวสาวชาวพม่า แก้มฉลวยด้วยแป้งทานาคา มองแปลกตาการผัดแป้งดัดแปลง เล่นลวดลายหลายหลากแลสล่าง แม่นวลนางมานะการประแป้ง สรรวิธีหวีผัดการจัดแจง อวดแสดงแต่งแต้มโชว์แก้มนวล ก็แชล่มแจ่มปรางงามอย่างเขา แต่เทียบเจ้าไม่ถึงแม้ครึ่งส่วน สาวพม่าแม้เขางามเย้ายวน ก็ไม่ชวนพี่พิศวาสเลย ถึงดอนตูมคราตอนแดดอ่อนแสง ตะวันแดงจวนตกโอ้อกเอ๋ย ใจพี่เต้นตูมตามถึงทรามเชย ข้างเขนยเคยมีคนดีเคียง ยามเย็นเย็นเย็นเยียบรักเงียบกริบ เพราะไร้ทิพย์ปทุมไร้สุ้มเสียง ไร้บัวตูมเต่งตั้งที่ตั่งเตียง ยิ่งไล่เรียงเรื่องราวยิ่งร้าวราน ถึงนครปฐมประนมไหว้ เจดีย์ใหญ่โบราณสถาน คนเก่าๆเล่าคำเป็นตำนาน พญาพานผานฆ่าพญากง นบไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์ แม้ไร้สิทธิ์จะสมซึ่งประสงค์ แต่ความรักลึกล้ำจะดำรง ขอให้องค์พระร่วงท่านล่วงรู้ ถึงถิ่นโพธารามคนงามงด สวยหมดจดสดใสวิไลหรู เสียทีพี่มิใช่ชาติไก่อู ได้แต่ดูแต่ตาไม่กล้าแซว อีกทั้งยังมิใช่ชาติไก่แจ้ ตีปีกแร่ร่อนหาตะแหง่วตะแหง่ว แต่พี่ตกเรือนทาสสัญชาติแมว ไม่รักแล้วไม่เข้าไปเคล้าคลอ ถึงราชบุรีแวะที่ปั๊ม เข้าหัวค่ำโครกครากถึงปากท่อ ถึงแยกวังมะนาวเห็นดาวทอ เลยไปต่อก็เข้าถึงเขาย้อย พูดถึงเพชรเขาย้อยไม่ค่อยเหมาะ จะหัวเราะกันร่วนหากผวนถ้อย เขาทำเรื่องอย่างว่าตั้งท่าคอย จะร่วมพลอยเขาทำอยู่ร่ำไป คิดถึงถ้ำบรรพตหินหยดย้อย น้ำตาพี่นี้พลอยหยดย้อยไหล ทยอยย้อยหยดท่วมหฤทัย จากข้างในย้อยออกกระบอกตา จะห้ามไม่ให้ไหลอย่างไรเล่า ก็น้องเอาแต่ตั้งข้อกังขา ไม่ยอมปลดยอมเปลื้องขัดเคืองคา พลอยโทสาโคตรเหง้าทั้งเถาเครือ ถึงเพชรบุรีเมืองมีชื่อ เขาเล่าลือว่าตาลนั้นหวานเหลือ ว่าหวานล้ำฉ่ำไปถึงในเนื้อ พี่ก็เชื่อเฉลยเพราะเคยลอง แม้หวานตาลโตนดที่โจทย์ขาน แต่เผ็ดกาญพาทีไม่มีสอง สำนวนเพชรเข็ดคำเขาช่ำชอง เผลอเป็นถองถูกตึงจุกถึงใจ กลายบ้านลาดถิ่นรักเคยพักพึ่ง การครั้งหนึ่งซึ้งอัธยาศัย ยังจดจำเจือจานแม้นานไกล ว่างเมื่อไรจะเยือน ณ เรือนเดิม ถึงท่ายางทางยาวหาวหวอดหวอด ห้ามล้อจอดหาแหล่งเพิ่มแรงเสริม เซเว่นอีเลฟเว่นตามเกณฑ์เดิม ให้ฮึกเหิมฮิฮิด้วยลิโพ ริมมรรคาท่ายางในยามค่ำ เห็นงามขำสำรวยล้วนสวยโก้ ขายมาลัยบวงสรวงพวงโตโต อวดโฉมโชชายตาช่างน่าชม ตั้งขายเคียงเรียงรายหลากหลายร้าน รถขับผ่านพานหยุดด้วยสุดข่ม ซื้อมาลัยบูชาเพลินอารมณ์ เพลินดูผมดูเผ้าดูเต้านาง พี่ก็ได้ซื้อมาแขวนหน้ารถ มะลิสดชื่นใจหอมไม่ส่าง หวนคิดถึงที่เคยได้เชยคาง หอมกลิ่นปรางหอมกว่าหอมมาลัย ถึงชะอำฉ่ำชุ่มชอุ่มฝน เมฆเบื้องบนบังดาวที่พราวใส แม้กระทั่งดาวฤกษ์แสงเกริกไกร ว่าอำไพยังคล้ำเมฆอำพราง ใจถลอกชอกช้ำเจ้าอำพี่ รักแจ่มสีดั่งดาวที่พราวพร่าง ถูกลมปากเขาเป่าเพียงเบาบาง ก็หม่นหมางด่างพร้อยเพราะถ้อยอำ ถึงหัวหินถิ่นที่ว่ามีหอย สาวฝรั่งนั่งคอยเป็นถ้อยขำ คอยจนหินติดหอยเป็นรอยคล้ำ ร้องเป็นลำนำเล่นทะเล้นจริง นางฝรั่งยังคอยจนหอยติด เหมือนดวงจิตพี่เฝ้าคอยเจ้าหญิง อยากจะเป็นหินแอบหอยแนบอิง ยิ่งคิดยิ่งแย้มยิ้มกระหยิ่มใจ แต่นงรามทรามวัยหัวใจหิน มิยอมผินผันหน้ามาปราศรัย หรือเพราะพี่ถูกพิษเครดิตภัย จนยากไร้ย่ำแย่เหลือแต่ตัว จนเงินแล้วเหลือทนยังจนรัก คนแช่งชักลือชาหาว่าชั่ว ทั้งเหย้าเรือนเพื่อนพ้องก็หมองมัว อยากเอาหัวชนหินให้สิ้นลม ถึงสถานปราณบุรีถิ่นที่หมาย แถบหน้าค่ายธนรัตน์ขนัดขรม ยังพลุกพล่านการคมนาคม ร้านข้าวต้มยังแน่นขนัดตา แถมร้านนวดแผนไทยเปิดไปทั่ว แม้เมื่อยตัวมึนตื้อทั้งมือขา เห็นหมอนวดแล้วหนอต้องขอลา เกรงกานดานวดจับถึงตับไต ปราณบุรีที่เก่าถิ่นเราคุ้น แต่ครั้งรุ่นโบราณกาลสมัย ตั้งแต่คราวครั้งตอนเราอ่อนวัย ครั้งที่กางเกงในนุ่งไม่เป็น จากไปตามกระแสโลกแปรปรวน ไม่คิดทวนหวนหลบมาพบเห็น เที่ยวด้นดั้นสัญจรกระดอนกระเด็น พระพรหมเล่นตลกให้วกคืน สู่ค่ายธนรัตน์กระหวัดจิต ช่วงชีวิตวัยรุ่นแสนระรื่น คล้อยเคลื่อนเหมือนเพิ่งผ่านเมื่อวานซืน เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันเมื่อวันวาน อดีตอันบรรจุมธุรส โลกงามงดสดใสในวัยหวาน วันนี้ร่างชรากลับมาปราณ โลกหยาบกร้านเหมือนอย่างหนังคางคก เจ้าเอยเจ้าพุ่มพวงเจ้าดวงใจ บอกแล้วไงว่าพรหมเล่นตลก ผ่านสุขเศร้าร้าวรานสะท้านสะทก วัฏฏะวกเวียนส่งเป็นวงกลม ได้แต่น้อมมนัสสวัสดี ปราณบุรีรั้งจิตสนิทสนม จากบุรีรัมย์มาตามอารมณ์ ก้นระบมแข้งขาก็จาบัน ตามวิถีที่ผ่านมีด่านดัก ตำรวจกักรถตรวจดูกวดขัน ซ่อนตามข้างทางส่องด้วยกล้องกัน แล้วก็กั้นด่านจับคอยปรับเงิน เล่นแอบซุ่มพุ่มพึกบันทึกภาพ ชัดเห็นคราบฝ้าสิวใช่ผิวเผิน เห็นถึงคราบไคลเหงื่อชัดเหลือเกิน บางครั้งเชิญปรับทางไปรษณีย์ ได้เสกสรรบรรยายมาหลายบท ตามทางรถแล่นผ่านย่านวิถี บุรีรัมย์ถึงบ้านปราณบุรี ตามวิธีท่านผู้ครูสุนทร เอาแนวทางอย่างครูถูถูไถไถ ด้วยวิสัยใจรักเชิงอักษร อาจขลุกขลุกขลักขลักในวรรคตอน ถ้าหากกรเกะกะขออภัย ขอได้รับความขอบคุณจากควายเฒ่า